ไปลงปลาบัดละ ร้อยพี่น้อง ได้ปลาขะแยงมาแบบหลายเลย อันตรายขนาดเด้นี่
ได้สองแผง
บ่ ได้สองแผบ่ลูก
ได้สองแผง อืม เหี่ยงกันเลย
เพิ่นแยกไว้ลูกชายเอามาหอดเพิ่นก็แยกออกไว้ อันนี้ปลาอีหยังล่ะลูกเขาเอิ้นนี่ซาวขึ้นเบิ่งล่ะ
โอ้ปลาขาวปลาหยัง
อืม โอ้ปลาธรรมชาติพี่น้องมื้อนี้ บัตรร้อยหนึ่งคุ้มค่าอยู่ดอกเนาะ
แม่นอยู่
เอา ว่าสิตากแห้งก็บ่แดดจ้อยครึ้มๆฝน
ไม่คั่วมันเลยบ่
ต้มก็แซ่บเด่น
มันไปฟิตไว้ก่อน
ไปฟีดไว้ก่อนก็ได้ นี่ปลาแซ่บ <laughs> ไปลงหนองผักแวน ซ่อมบันแก่ คนมักหาไก่ไก่กันไป เบิ่งตัวในถุงนำก่อน ได้หลายปานใด สะสมอาหารไว้กินพี่น้องซ้ำมันมีหม้องหา
ได้หลายเติบ
เออ ตากแห้งแล้วก็ใส่ตู้ไว้ทอดกินกับตำบักถั่วตำบักหุ่ง พู้นน่ะ เบิ่งล่ะโอ้บ่แม่นสองโลอยู่บ่ลูกตัวนี้
เมื่อยสิ บ่อยู่แล้ว
เออ
ได้ล่ะอันแนวทาง
ตัวนี้ก็เอาใส่ถุงไปนำแนวสั่งอยู่ทางในแม่สั่งขายตะปู ต้มส้มก็แซ่บอยู่เดะนี่ปลาขะแยงก็ได้ ใส่แหสองผืนไปลง
ทางนี้บ่ล่ะ
อืม
เกือบอยู่บ่
โลแปด ถุงนั้นโลแปด
ประมาณสองโลเกือบ
เออตัวนี้ก็หนักเติบเด้นี่
แล้วแต่เงี้ยงเบิดเลยบ่ที่นี่บ่
ตัวนี้ก็สิโลครึ่งพู้นแหล้ว
อืม
แล้วก็
ประมาณสามโล
ตัวนี้เด้
ได้บักฮ้อยมาพร้อม บักฮ้อยสิเดินทางไกลอยู่ หอยขมหอยจูบ
โอ้แต่สองโลสองหมด
สองโลสอง <laughs> บักฮ้อยสิเอาไปเป็นพันธุ์เป็นแนวให้พี่น้องทางโคราช ตัวนี้ใส่ถุงลูกใส่ถุงต่างหากเด้อแยกเด้อ เงียงมันสิปาก
อีกจักโล
บ่เอาไว้เฮ็ดกินบ่
เอาไว้ที่ล่ะทอดปลารสเลยเด้นะแม่ทอดปลารสไว้ ไม่เสียกินตัวนี้บ่
อืม
อยากกินตัวสดๆต้มแล้ว
ต้มต้มนี่แหละเรียกว่าตัวใหญ่ๆเรียกว่าตัวงามๆเนี่ย จะ ตัว เนาะ
หอยไปใส่ใส่เนาะ ใส่สอบไว้ก็ได้
<laughs> สองหอดคนนั้นสิว่าเน่าเบิดบ่ <laughs> หอดมือเมื่อ
เน่าก็เททิ้ง
เน่าก็ได้ปุ๋ยใส่สวนให้แม่แล้ว
อืมมันปาด
เลือกเอาตัวใหญ่ๆมันตกสุกสด ปลาเนื้ออ่อนมันแซ่บ
งามไหมนี่ ก็ละต้มซ้ำ
เอามือนี่เจ็บขนาดได้นี่เดี๋ยวไปซื้อหาอัน วัตถุดิบมาต้ม
เดี๋ยวเอาไว้ปิ้งนำ พอละ
กินปลามีประโยชน์
เออ พอละ
เก็บเอาผักชีไปใส่ต้มนำลูก
ผักชีหยัง
ชีหอม
ดะเอาไปเบิดต้นเลยบ่
เด็ดเอา ต้นใดมันยาวโกดโหลดสดโหลดกว่าหมู่หั่น ใส่ได้ทุกเมนู
ส่ำนี้ก็พอละ
นี่เอาต้นนี้ เก็บบักถั่วไปตำนำก่อนพี่น้อง พี่ทางเขาเก็บบักถั่ว
ยืนกันเอากิน
เออ
โอ้ ดีเลย
หน่วย สี่หน่วยพอตำได้นะ บักถั่วพันธุ์แหล่ๆได้พันธุ์มันนำแม่น้อยอย่าไปสั่นจั่งสั่นเด้อลูกชาย นี่มันเป็นหน่วยให้กินอีกเด้นี่
หมด
มันสร้างดอกสร้างอันนี้มาให้กินอีก ปลูกเทื่อเดียวก็คุ้มค่า แต่ว่าเราต้องฉีดน้ำส้มควันไม้ให้เรื่อยๆอยู่ดอกพี่น้อง พี่ทั้งพี่ก็หมากเป็นรุ่นต่ออีก
สิบ่พอแล้วบ่ส่ำ
พอแล้วหาหน่วย
อืม
หาหน่วยก็ซ้ำซื้อสิบบาทพู้นนั้นพี่น้อง
เอาไปมา
เออ ทางนอกก็ว่ามันมีอยู่บ่ทางป่าหกพู้น นี่รุ่นนี้ก็สองสี่หกแปดสิบอีกสิบหน่วยอีก
แล้วก็
ซ้ำเฮาสิอยากเนาะมันก็ใหญ่ให้กินอีกไปเอาไปเบิ่งทางนอกมีบ่
อืม
เก็บเอาบักนาวนะ มืดครึ้มเป็นตาฝนตกคัก
เบิดล่ะนี่พออีกแล้ว
เบิดแล้วบ่ เออเป็นหน่วยต้นเดียวได้นี่
มื้อนั้นมันก็บ่เป็นวะ
ต้นนั้นมันเป็นไวรัส
บ่
อืม
เอาบ่มาเอานี่บ่บ่ซิม
<laughs> มันบ่ทันแก่เลยลูกนี่
บ่
อืม
จังมันหน่วยอัน
หน่วยเหลื่อมแล้วบ่
อือ
เหลื่อมก็บ่ทันแก่นี่เก็บเอาทุนเก่ามันคือเก่านี่แหละอันนี้
ตัวนี้บ่
เออบักพริกใหญ่บ่ทันเลยเนาะ
แม่นอยู่เดี๋ยวพี่
ฝนหย่อยแล้วพี่น้อง
นั่น นี่เนาะ
นี่ได้ลูกบักพริกนี่แต่ว่ามันเขียวเลยล่ะเขียวทั้งไตมันแก่อยู่เลยบีเบิ่งหน่วยแข็งๆมันวิธีเบิ่งบักพริกแก่ถ้ามันแข็งมันก็แก่เก็บเอาขวนมันนำตัวลูกวิธีเก็บบักพริก
เก็บเอาไปหยังล่ะควร
เออให้หน่วยนึงข้างใต้เก็บเอาเนี่ย
ใส่บนนี่บ่
เออ
นี่
เฮ้ยอำเภอน้ำยืนฝนกำลังสิตกบ่นี่ <laughs> เมื่อไรก็มาแต่เล่ม
นี่มาแต่มื้อนี้ล่ะพอได้เล่ม
บักพริกพี่บุ้มนั่นงามเนาะ
แม่นอยู่
ดกดีคักบักพริกแม่ต้อยบ่ได้เรื่องเลยอ่อนซ้อนบักพริกเพิ่นนี่แต่ว่ามันก็ดีอยู่มันหมากมาให้กินตลอดมื้อนี้เราได้เมนูหยังแหน่
ต้มปลากับอันตำบักถั่ว
ต้มปลากับตำบักถั่ว
กับทอดปลาแต่เช้า
ทอดปลารสแต่เช้าพุ่นนำ
โอ้ย
เอาอันนี้นำอยู่บ่ลูก
เอาอยู่
เอาอยู่บ่ไปตำใส่บักถั่วบักเขือเทศก็ว่าแม่นบักอันแข็งขมเอาโลดพี่น้อง <laughs> หน่วยน้อยแห้ง
<laughs> สโลเคเลีย
เออก็รอเคเลียอยู่ผู้เพิ่นปลูกก็จังหน่วยบักใหญ่มันเจ้าของปลูกบ่ใส่ปุ๋ยเคมีอ่ะเดี๋ยวไปเฮ็ดแนวกินก่อนคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า
ส่ำนี้ก็พอแล้ว